จากโลหิตช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ ครั้งที่ 45 นะคะ ผลออกมารวดเร็วมาก ครั้งนี้เนี่ยได้ เกล็ดเลือดเท่าไหร่นะ 298,000 นี่ความเข้มข้นนะคะ 14.5 ส่วนตัวอื่นๆเดี๋ยวดูนะคะ ให้น้องอธิษฐาน อันนี้บริจาคที่ศูนย์การแพทย์ของพระเทพนะคะ คลอง 16 ค่ะ ที่จอดรถก็สะดวกมาก แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้น 3 เลยนะคะ ที่อาคารใหญ่ ค่ะ ก็ดูเวทนาไปในตัว พูดถึงการดูแลสุขภาพนะคะ ก็ เราก็ทานอาหารตามลำดับนะคะ แล้วก็เป็น ได้โปรตีนจากถั่ววันละ 5 ช้อนแกง แล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็มีการออกกำลังกายบ้าง เดินรับวิตามินดีนะคะ ที่สำคัญก็คือน้องเขาเคยแนะนำว่าให้กินวิตามินซีเยอะๆ ก็คือเรากินพวก มะนาว น้ำมะนาวอุ่น แล้วก็พวกมะขามป้อมพวกอะไรเนี้ยเยอะพอสมควรนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ ช่วงนี้ห้องเลือดที่มศว.ต้องการทั้งเลือดทั่วไปแล้วก็เกล็ดเลือดมานะคะ
บอกว่า
เวลามาบริจาคเกล็ดเลือดเสร็จแล้วเนี่ย ข้อดีคือจะมีการตรวจ อะไรนะ
ใช่ค่ะตรวจค่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดค่ะ
ค่า ต่างๆของเลือดนะคะ นั่นแหละ
ใช
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
่
ค่าเกล็ดเลือดเสร็จแล้วคุณจะได้รู้ถึงอะไรนะ
ค่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด
ค่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด
จริงๆแล้วคือที่ค่าที่เราต้องการก็คือเป็นตัวเกล็ดเลือด
เกล็ดเลือดอ๋อ
แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวเซตที่เขาตรวจอยู่แล้ว
อยู่ที่เท่าไหร่คะอันนี้
298,000
298,000 ก็คือค่ามาตรฐาน
มันจะ ใช่มันเป็นค่าปกติอยู่เพราะว่าค่าปกติมันอยู่ที่150,000ถึง450,000อันนี้ก็คือกลางๆ
โอเคค่ะ และตัวหนึ่งที่จะช่วยดูว่าความสมบูรณ์ดีหรือไม่ดียังไงตัวไหน
ปกติที่เราเจาะปลายนิ้วก็จะเป็นฮีโมโกลบินค่าเป็น
ฮีโมโกลบิน
ค่าความเข้มข้นของเลือดก็จะเป็น 14.5 ใช่หลักๆเราจะดูประมาณแค่นี้
อ๋อ 14.5 ก็ปกติ ใช้ได้ใช่ไหมคะแล้วอื่นๆอ๋อ
ใช่ค่ะตัวอื่นมันจะเป็นเซตอันนี้จะเป็น เม็ดเลือดขาว
ค่ะ
จำนวนเม็ดเลือดขาวจำนวนเม็ดเลือดแดง อันนี้ความปกติหมดเลยค่ะ
ปกติไหมคะเนี่ย
อันนี้ก็ค่าความหนาแน่นของเม็ดเลือดแดง
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็ขนาดเม็ดเลือดแดงก็ปกติ
ขนาดเม็ดเลือดนี้
82ค่าปกติมันอยู่80ถึง100ค่ะอันนี้ก็คือปกติ
ค่ะ อ๋อ ปกติแต่ถือว่าเล็กไหม
อันนี้ก็ปกติหมดเลย
เล็กไปไม่เล็ก
ไม่เล็กไม่เล็กค่ะ 82.9
โอเค กำลังดี แล้วอะไรอีกคะ
ถ้ามากกว่า 80ก็ปกติ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นความสมบูรณ์เม็ดเลือดแดงเหมือนกันอันนี้ก็ปกติปกติหมดเลย
อืม
อันนี้คือค่าปกติหมดเลยค่ะ
โอเคเลย
ความแปรปรวนอะไรก็ปกติหมดเลย
ตกลงไม่แปรปรวนนะ <laughs> ไม่มีแปร
ไม่มีแปรปรวนค่ะค่านี้ก็13.3คือปกติ
คืออะไรอะคะ ค่านี้
ค่าความแปรปรวนของเม็ดเลือด
อ๋อ ความแปรปรวนของเม็ดเลือด
เม็ดเลือดแดง
โอ้โห ได้ความรู้เยอะมากเลย
แต่ปกติก็จะตรวจเป็นเซตเนี้ยค่ะแต่ค่าที่เราดูจริงๆก็เป็นแค่เกล็ดเลือดแล้วก็ค่าความเข้มข้น
ค่ะ เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาบริจาคเกล็ดเลือดนะคะ ที่โรงพยาบาลมศวนะคะ คุณจะได้ตรวจสุขภาพไปในตัว ขอบคุณนะคะ เทคนิคการแพทย์น้องกนกวรรณค่ะ มานะคะ เชิญชวนทุกท่านนะคะบริจาคโลหิตช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์กันนะคะ ใช้ไปทั้งหมด 6 รอบนะคะ ได้เกล็ดเลือดประมาณ 300 ซีซี
ใช่ประมาณ300 มิลลิลิตรค่ะ
โอ
ก็ซีซี้
ก็ไปช่วยคนได้เลย
หนึ่งถุงต่อหนึ่งคนได้
1 ถุงต่อ 1 คน นี่นะคะ เชิญชวนเลยนะคะ เราสามารถบริจาคเกล็ดเลือดได้ทุก 3 สัปดาห์นะคะ หรือทุกเดือนนั่นเองนะคะ เชิญชวนเลยนะคะ คุณสมบัติคือต้องน้ำหนัก 45 กิโลขึ้นนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ 55 อุ้ยเกือบก็จะมีน้ำมีขนมมีนมและยาบำรุงต่อเลยนะคะ บริจาคโลหิตได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด บริจาคโลหิตช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์กันนะคะ